ครับสวัสดีครับผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับ ผู้ฝึกสอนมวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการฝึก หมัดการชกหมัดอัปเปอร์คัตนะครับอัปเปอร์คัตหมัดหน้า นะครับหรือ อัปเปอร์คัตหมัดหลังนะครับ เราสามารถชกหมัดอัปเปอร์คัตได้ทั้งหมัดหน้านะครับทั้งหมัดหลังนะครับ สำหรับการอัปเปอร์คัตหมัดหน้านะครับขั้นตอนนะครับก็มีอยู่สามขั้นตอนนะครับซึ่งผมก็เคยแนะนำไว้แล้วนะครับ อ่ะแต่ว่าก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับ พอเราตั้งการ์ดตั้ง check balance ได้นะครับ ครับขั้นตอนที่หนึ่งให้เราก้าวเท้าไปเฉียงทางทางด้านหน้านะครับเท้าหน้านะครับ ก้าวเท้าหน้าไปนะครับสี่ห้าองศาเฉียงไปเลย พร้อมย่อตัวบิดนะครับ สายตามองผ่านท่อนแขนนะครับท่อนแขนนะหมัดหลังนะครับ หมัดหน้าพร้อมชกหมัดอัปคัตนะครับ นะจังหวะที่สอง อัปคัตไปที่ลำตัว นะครับ จังหวะที่สามดึงกลับคืนมานะครับดูอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สองจังหวะที่สองนี่มือหลังต้องป้องกันลำตัวนะครับมือหลังต้องป้องกันลำตัวนะครับสอง สาม นะต่อไปอัปคัตไปที่ใบหน้านะครับ หนึ่งสองสามนะครับ แล้วทีนี้หลังจากที่เราอัปคัตหมัดหน้าแล้วนะครับ เราก็จะ อัปคัตหมัดหลังนะครับ การอัปคัตหมัดหลังนะครับก็จะมีอยู่สามขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก้าวเท้าหน้าไปนะครับ นะทางหมัดหลังนะครับ ทางด้านหน้าด้วยนะครับ เล็กน้อยนะครับพร้อมมือหน้าป้องกันตัว หนึ่งนะครับย่อ นะครับหมัดหลังพร้อมพร้อมชก จังหวะที่สองชก อัปเปอร์คัต ส้นเท้าเปิด นะครับหัวเข่าย่อสะโพกบิดหัวไหล่บิดนะครับ ข้อศอกนะครับ บิดนะปลายเท้าปลายหมัดนะครับ หงายหมัดขึ้นมานะครับชกด้วยสันหมัดนะครับ อัปเปอร์คัตพร้อมกับตบหัวไหล่นะครับไปที่ลำตัวหรือไปที่ใบหน้าก็ได้นะครับอ่าดูนะครับชกที่ลำตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามนะครับต่อไปชกที่ใบหน้านะครับ หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสาม นะครับต่อไปเรามาดูนะครับการชกเป้านะครับของนักมวยนะครับการชกหมัดอัปคัต หมัดหน้านะครับอัปคัตหมัดหน้าที่ลำตัวนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ปั๊บครับเห็นไหมครับ ครับ ปั๊บไป ครับดูนะครับ ครับต่อไปชกที่ใบหน้านะครับพับที่ใบหน้า ปั๊บครับ บิดนะครับพอบิดเราจะบิดพ้นนะครับต่อไปอัปคัตหมัดหลังที่ลำตัวนะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บหน่อยๆหมุนพลิกเคลื่อนที่ครับขึ้น ครับที่ลำตัวนะครับ ต่อไปที่ใบหน้านะครับที่ใบหน้า ปึ๊บปั๊บ ที่ใบหน้า ปั๊บที่ใบหน้า ปั๊บ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ